สนุกแน่ เสมาเพชร อัปเดตการซ้อมก่อนดวล อับดัลลา ศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด ส่องความเคลื่อนไหวล่าสุดของเสมาเพชรแฟร์เทค มวยหมัดโหดวัย สามสิบ ปีจากเชียงใหม่ ซึ่งเตรียมขนอาวุธเด็ดมาดับซ่า อับดัลลาไดยาคีเอฟกำปั้นอันตรายวัย ยี่สิบสาม ปีจากรัสเซียที่ไฟต์นี้จะเลื่อนขึ้นชั้นมาบูสนั่นบนเวที ONE ใหญ่ เป็นครั้งแรก โดยจะฟาดปากกันภายใต้กติกามวยไทยรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งสามห้าหนึ่งสี่ห้า ปอ ในศึก ONE Fight Night สามสิบเอ็ด ที่จะถ่ายทอดสดไปยัง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประเทศทั่วโลกจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราในช่วง prime time อเมริกาซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาในวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคมนี้ นักสู้ขวัญใจคนไทยเจ้าของฉายาไซฟ้าผ่ากำลังกระหายชัยชนะสุดขีดหลังสะดุดแพ้ถึง สาม จาก สี่ ไฟต์หลังการกลับมาครั้งนี้เจ้าตัวจึงตั้งใจเตรียมพร้อมร่างกายให้ดีที่สุดเพื่อสกัดทางน้องใหม่อย่างอับดัลลาให้ได้ เมื่อรู้ว่าต้องเจอกับอับดัลลาผมรู้สึกว่าคู่ชกคนนี้น่ากลัวมากจะประมาทไม่ได้เลยตอนนี้สภาพร่างกายของผมพร้อมชก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วนการซ้อมที่ผ่านมามีการเสริมอาวุธศอกเพิ่มเป็นพิเศษเพื่อเอาไว้รับมือเขาด้วยครับในฐานะทั้งคู่ต่างมีหมัดเป็นอาวุธอันตรายเหมือนกัน เสมาเพชรจึงมองว่าการดวลฝีมือกับอับดัลลาในไฟนี้รูปเกมจะต้องออกมาสูสีกันมากและยังเชื่อว่าหมัดซ้ายฟ้าผ่าจะสามารถต้านหมัดรัสเซียได้แน่นอนสำหรับมวยหมัดระหว่างคนไทยกับคนรัสเซียเราต่างมีข้อดีแตกต่างกันไปนักมวยรัสเซียเขาออกอาวุธได้ไวมากผมจึงต้องตั้งรับให้แน่นและออกหมัดหนักๆสวนกลับไปแบบทีต่อทีให้ได้มวยสไตล์คล้ายกันมาเจอกันแบบนี้แทบไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอยู่แล้วครับแฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา แปดนาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่ม สิบนาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ วัน if dot com และ Instagram ONE Champ และ TikTok โอ เอ็น อี Champ ที เอช